สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนค่ะ พบกับคุณครู Maneeya Chunhajan นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนรู้คือเรื่องอะไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ
Yeah, you got me begging, begging, baby, please don't go. If I wake up
ครู พลพัฒน์ค่ะ ในช่วงคณิตคิดสนุก โจทย์ของเรามีอยู่ว่าแปดคูณสิบสองค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะครูก๊อฟค่ะ ค่ะ นี้มีเกมคณิตคิดสนุกนะคะให้ครูก๊อกเล่นนะคะ โจทย์ของเรามีอยู่ว่าเจ็ดคูณหกค่ะครูก๊อกเจ็ดคูณหกเป็นเท่าไหร่คะ
สี่สิบสองครับ
เก่งมากค่ะ
จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวคือหนึ่งและก็ตัวมันเองค่ะ การหาตัวประกอบนะคะคือการหาว่า จำนวนใดที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ถือว่าเป็นตัวประกอบของตัวนั้นนะคะ เช่น ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ การหาตัวประกอบของสองคืออะไรคูณกันได้สองบ้าง มีหนึ่งคูณสอง สองคูณหนึ่ง ดังนั้นตัวประกอบของสองมีสองตัวค่ะ คือหนึ่งแล้วก็สอง สองจึงเป็นจำนวนเฉพาะ ตัวประกอบของสี่คืออะไรคูณกันแล้วได้สี่บ้าง มีหนึ่งคูณสี่ สองคูณสอง สองตัวที่สองซ้ำนะคะ ดังนั้นสี่มีตัวประกอบสามตัวคือหนึ่ง สอง และสี่ สี่จึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ ตัวประกอบของสิบคืออะไรที่คูณกันแล้วได้สิบบ้าง หนึ่งคูณสิบ สองคูณห้า สามไม่มี สี่ไม่มี ห้าคูณกับสองนะคะ ดังนั้นมีสี่ตัวค่ะ หนึ่ง สอง ห้า และสิบ ดังนั้นสิบจึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เรามาลองช่วยกันหาค่ะว่าจำนวนใดต่อไปนี้จำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะ สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้าค่ะ เฉลยนะคะ สาม เป็น ห้า เป็น เจ็ด เป็น เพราะมีตัวประกอบแค่สองตัวคือหนึ่งแล้วก็ตัวเองส่วนเก้าไม่เป็นค่ะ เพราะมีสามคูณสามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบหก และสิบเก้าค่ะ สิบสอง ไม่เป็น สิบสาม เป็น สิบหก ไม่เป็น และสิบเก้า เป็นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ตาเด็กๆบ้างนะคะ ช่วงหนูทำได้นะคะ ให้เด็กๆลองทำจากที่บ้านนะคะ จำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย มีจำนวนเฉพาะทั้งหมดกี่ตัว ได้แก่จำนวนใดบ้าง ให้เด็กๆส่งคำตอบในวันเปิดเรียนค่ะ คนที่ตอบถูกและส่งไวที่สุดจะได้รับรางวัลค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคณิตศาสตร์ชั้นป .หก ในวันนี้นะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่ายังทำไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกนะคะ การท่องสูตรคูณนะคะ เพราะว่ามีความจำเป็นอย่างมากนะคะ ในการเรียนเรื่องตัวประกอบ แยกตัวประกอบจำนวนเฉพาะหรมแล้วก็ครนนะคะ จะต้องใช้พื้นฐานของเรื่องการคูณนะคะ มากที่สุดเลยนะคะ คุณครูก็ฝากเด็กๆด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาใหม่